สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้รับกล่องสุ่มน้ำหอมของดิวของพี่ดิวธีรภัทรแล้วนะคะ แต่ก็จะมีจุดนี้ขาดไปเลย เปิดได้ด้วยนะคะ ส่วนอื่นก็ยังไม่เปิด นี่เนาะ ฝั่งนี้ก็มี แต่ยังไม่ขาด ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้มาได้กล่องสุ่มน้ำหอม สามเก้าเก้า ของพี่ดิวธีรภัทรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง แต่จะมีชำรุดตรงนี้นะคะนี่ โดนกรีดไป ไม่รู้ว่าอะไรยังไง เดี๋ยวมาเปิดดูกัน ไปเลยค่ะ กรีดเลย ปั๊บ นี่ แกะให้ดู สดๆ ข้างในก็จะมีทั้งหมด เอฟ ไปสามรหัสนะคะ นี่กล่องที่หนึ่งเนาะ ปึ๊บ นี่กล่องที่สองนะคะ นี่กล่องที่สาม มาดูกล่องแรกกันนะคะ ลุ้นพร้อมกันนะคะ กล่องที่หนึ่งเนาะ ได้อะไรเอ่ย แอบดีใจนะเนี่ย ได้อะไรก็ดีใจหมดนะคะพี่ดิว เพราะว่าเป็นลูกค้า อาจจะไม่ประจำ แต่ก็สั่งเป็นระยะระยะ กล่องนี้มีน้ำหอมสองนะคะ คิมเบอรี่เหรอ คิมเบอรี่ นี่เนาะ อันนี้อะไร นี่กล่องที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ มากล่องที่สองมาดูกัน อ่าไม่ต้องดูหน้าอาอ้อยเต็มก็ได้เนาะ ปึ๊บ ตื่นเต้นตื่นเต้น กล่องที่สองก็ได้น้ำหอมนะคะ สองกล่อง หมดแล้ว นี่ ปึ๊บ นี่เนาะ ปึ๊บ กล่องสุดท้ายนะคะ น้ำหอมอีกไหมกล่องนี้ก็ได้น้ำหอมนะคะ โอ้ยไม่ได้รางวัลพิเศษอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้อันเดียวกันหรือเปล่า เออ นี่ได้สองอัน นี่ สรุปว่าได้น้ำหอม หกกล่องนะคะ หอมถูกใจสามชิ้นนี้ อันนี้ได้ซ้ำกันนะคะ ไม่ได้สรุปว่าไม่ได้รางวัลพิเศษนะคะ แต่ก็ได้น้ำหอมหอมถูกใจ สามขวดหรือสี่ขวดนี้ เจอกันแค่นี้นะคะ กล่องน้ำหอมกล่องสุ่มสามเก้าเก้าพี่ดิวธีรภัทร เจอกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ